ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Goldencat Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติ Legends ในเกม Apex Legends นั่นเองนะครับ คนแรกที่เราจะเอามาพูดนะครับ นั่นก็คือ Bangalore นะครับ ประวัติคร่าวๆของเธอนะครับ Bangalore มีชื่อจริงว่าแอนนิต้าวิลเลียมส์นะครับ เกิดในครอบครัวทหารที่มีทั้งพ่อแม่แล้วก็พี่ชายทั้ง 4 เป็นทหารหมดนะครับ แล้วก็ทำงานให้กับ IMC นั่นเองนะครับ IMC นี่คืออะไรนะครับ IMC นั่นคือ Interstellar Manufacturing Corporation นะครับ เป็นกลุ่มบริษัทระหว่างดวงดาวที่มีส่วนร่วมในการขุดดวงดาวแล้วก็ผลิตอาวุธหุ่นยนต์ และผลงานที่โดดเด่นของบริษัทนี้นั่นคือหุ่นยนต์ไททันในเกม Titanfall นั่นเองครับ ก็อย่างที่หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่า 2 เกมเนี่ยอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับ ทั้ง Titanfall แล้วก็ Apex Legends นั่นเอง กลับมาที่ Bangalore นะครับ Bangalore เนี่ยทำงานให้กับ IMC ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แล้วก็เธอเป็นสุดยอดทหารมาทั้งชีวิตเลยนะครับ เธออยู่ในอันดับต้นๆของชั้นเรียนที่ IMC Military Academy นะครับ และเป็นนักเรียนนายร้อยเพียงคนเดียวนะครับ ที่สามารถแยกส่วนปืน Peacekeeper หรือ PK ออกจากกันได้ พร้อมทั้งติดตั้งโช้ค Hop Up และนำกลับมาประกอบกันได้ในเวลาไม่ถึง 20 วินาที ทั้งหมดนี้เธอทำด้วยการปิดตาด้วยนะครับ ส่วนเหตุผลของเธอที่ทำให้เธอได้เข้ามาใน Apex Games นะครับ นั่นก็คือหลายเดือนหลังจากที่รบที่กิไดรอนนะครับ บนยาน IMS Hestria นะครับแอนนิต้าและแจ็คสันพี่ชายของเธอนะครับ ถูกโจมตีโดยกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ตัวยานได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ และแจ็คสันพี่ชายของเธอถูกดูดออกไปในอวกาศ ซึ่งเธอทำได้แค่เพียงมองพี่ชายเธอหลุดลอยออกไปในอวกาศ โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ และหลังจากการล่มสลายบนดาวเคราะห์ซินดิเคตนะครับ แอนนิต้าก็ตามหาทั้งงานและก็พี่ชายของเธอนะครับ เพราะเธอไม่เชื่อว่าพี่ชายของเธอตายไปแล้วนะครับ เธอต้องการจะกลับดาวบ้านเกิดพร้อมกับพี่ชายของเธอนั่นเอง จึงทำให้เธอเข้าร่วม Apex Games นะครับ เพื่อหาเงิน แล้วก็หวังลึกๆว่าจะได้เจอพี่ชายแล้วก็กลับไปหาครอบครัวนั่นเอง นั่นคือเรื่องราวของ Bangalore นะครับ ส่วนข้อมูลคร่าวๆเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปครับ ชื่อจริงคือแอนนิต้าวิลเลียมส์นะครับ เป็นเพศหญิงอายุ 38 ปีนะครับ ส่วนสูง 183 เซนติเมตร น้ำหนัก 82 กิโลกรัมนะครับ เกิดที่ดาวกีไดรอนนั่นเองนะฮะ Bangalore เป็น Legend ประเภท Offensive นะครับ หรือเข้าใจง่ายๆก็คือเป็น Carry เป็นตัวทำ damage เป็นตัวยิงอะไรประมาณนั้นนะครับ มี skill ด้วยกัน 3 skill นะครับ ประกอบด้วย Passive Skill นะครับ เป็น Double Time นะครับ นั่นก็คือถ้าสมมุติว่าโดนยิงในเกม ก็จะทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ Tactical Skill นะครับ นั่นก็คือ Smoke Launcher นะครับ ระเบิดควันอะไรประมาณนั้นนะครับทำให้แบบว่าพรางตัวจากศัตรูได้ แต่ก็ถูกแก้ทางได้ง่ายๆนะครับ ถ้าศัตรูมี optic ทองนะครับ ก็สามารถเห็นทะลุ smoke ได้ หรือว่า ulti ของ Bloodhound นั่นเองก็แก้ทาง skill smoke ของ Bangalore ได้นะครับ ส่วน ultimate นะครับก็เป็น skill Rolling Thunder นั่นเองนะครับ จะปล่อยจรวดมาจากท้องฟ้านะครับ พื้นที่6คูณ6ตารางเมตรนะครับ แล้วก็จะ delay ประมาณ 6 วิก่อนที่จรวดทั้งหมดจะระเบิดนั่นเองนะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของ Legends ตัวแรกนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Bangalore นั่นเอง ในวิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องราวประวัติของ Legend ตัวไหนนะครับ ก็รอติดตามด้วยละกันกับ Goldencat Gaming นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ